ขอได้ไหว้รับขออะไรสมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง หลายท่านคงนึกถึงไอ้ไข่นะคะ หรือตาไข่หรือพี่ไข่ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะ เด็กวัดเจดีย์ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สายมูคงรู้จักกันดีนะคะ ขออะไรสมปรารถนาทุกอย่างนะคะ จนขนานนามว่าขอได้ไหว้รับนะคะ ซึ่งคาถาบูชาไอ้ไข่นะคะ มีดังนี้นะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ จากนั้นตั้งนะโมสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม จากนั้นนะคะก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ พรที่ขอไปสำเร็จและก็สมปรารถนาทุกประการนะคะ อย่าลืมเอ่ยชื่อนามสกุลของตัวท่านเองด้วยนะคะ ว่ากันว่านะคะ ถ้าท่านจะบนบานศาลกล่าวนะคะ ให้จุดธูปไหว้ไอ้ไข่3ดอกนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็ตั้งนะโม3จบนะคะ แล้วก็ท่องคาถาไอ้ไข่นะคะ แต่ถ้าท่านจะแก้บนนะคะ ให้จุดธูปเพียง1ดอกนะคะ แล้วก็ตั้งนะโม3จบนะคะ ท่องคาถาบูชาไอ้ไข่นะคะ แล้วก็บอกเรื่องบนบานศาลกล่าวไว้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ผู้ที่กราบไหว้บูชาไอ้ไข่จะต้องยึดถือเป็นที่ตั้งก็คือการมีสัจจะ เมื่อสิ่งที่ท่านบนบานศาลกล่าวเอาไว้ลุล่วงสำลิดผลนะคะ ต้องมาแก้บนตามที่รับปากเอาไว้นะคะ โดยสิ่งที่ผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธาไอ้ไข่นะคะ มักจะนำมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ ซึ่งชื่นชอบของเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประทัดรูปปั้นไก่ชน ชุดทหารชุดตำรวจของเด็กเล่นผู้ชาย น้ำแดงขนมเปี๊ยะ กลองยาวแก้บนแล้วก็มโนราแก้บน